อาร์เตต้ากระตุ้นลูกทีมเก็บความโกรธมาลงกับ เปแอสเช หลังเกมที่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านแพ้ให้กับบอร์นมัธไปหนึ่งประตูต่อสองครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งแฟนนอนก็ผิดหวังกันไปตามระเบียบเนื่องจากก่อนเกมนี้ครับอาร์เตต้าจัดผู้เล่นชุดใหญ่เนี่ยตัวหลักตัวจริงลงสนามกันเกือบครบทีมเลยครับโอเดกาเดคันไรบูกาโยซาก้าลงกันหมดนะแต่ปรากฏว่าเปิดบ้านนำก่อนครับแต่โดนบอร์นมัธมายิงประตูสองลูกแซงชนะไปครับทำให้หลังจบเกมเนี่ยอาร์เตต้าออกมาบอกว่าเป็นเกมที่ผิดหวังมากๆเรามีโอกาสปิดเกมได้แต่ก็ทำไม่ได้และพวกเขาก็มาโจมตีเราทำให้เราเนี่ยแพ้ไปครับแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยกำลังเสียเปรียบเลยเนื่องจากว่าสถานการณ์แชมเปี้ยนลีกก็แพ้ปารีสมาก่อนครับซึ่งนักข่าวถามว่าแพ้ติดต่อกันมาสองเกมเนี่ยทั้งแพ้เปแอสเชทั้งแพ้บอร์นมัธเนี่ยโมเมนตัมของทีมจะเสียหรือไม่อาร์เตต้าบอกว่าแน่นอนว่าโมเมนตัมมันเสียแน่แต่สิ่งที่มันได้ก็คือว่าเราโมโหเราโกรธเราเดือดดาลอยากจะให้นักเตะใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยทั้งความโมโหความเดือดดาลเนี่ยเอาไประบายกับเกมในเปแอสเชซึ่งเราต้องบุกไปเยือนฝรั่งเศสดังนั้นก็อยากให้นักเตะทุกคนเนี่ยระเบิดพลังออกมาเพื่อ comeback เข้าชิงแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยสถานการณ์ของสี่ทีมนะครับที่เล่นแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ครับต้องบอกว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับเพราะว่าทั้งบาร์เซโลนาทั้งอินเตอร์มิลานทั้งเปแอสเชเนี่ยใช้ตัวสำรองลงสนามกันเพียบเลยครับมีตัวจริงเนี่ยทีมละไม่เกินสามคนครับแต่อาร์เซนอลใช้ตัวจริงถึง แปดเก้า คนในการลงเล่นกับบอร์นมัธแถมแพ้ด้วยทำให้อาร์เซนอลอาจจะเสียเปรียบเรื่องของอาการล้าของนักเตะได้แต่ก็ต้องรอดูแหละครับเพราะว่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ยังไม่แน่ว่าคู่ไหนจะเข้าชิงครับเปแอสเชแม้ว่าจะเก็บมาได้ก่อนเกมแรกแต่การเล่นกับอาร์เซนอลก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันส่วนอินเตอร์กับบาร์ซ่าเสมอมาในเกมแรกเกมนี้สัปดาห์นี้ก็ยังได้ลุ้นกันต่อก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าทีมไหนจะเข้าชิงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแฟนๆคิดว่าทีมไหนได้เข้าชิงก็คอมเมนต์มาทำนายคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ